รัฐบาล โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักด้านการพัฒนาประเทศ เข้าดำเนินการพัฒนาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีในแต่ละครอบครัว สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับท้องถิ่น และสร้างความมั่นคงโดยรวมให้กับประเทศชาติ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์กองบัญชาการกองทัพไทย และยุทธศาสตร์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในปีงบประมาณ 2563 นี้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 ได้มีแผนงานโครงการในการเข้าดำเนินการพัฒนาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในส่วนงานโครงการก่อสร้างและปรับปรุงเส้นทางจำนวน 12 โครงการ หนึ่งในนั้น คืองานปรับปรุงทางลูกรัง เป็นทางผิวจราจรลาดยาง Cape Seal กว้าง 5 เมตร ไม่มีไหล่ทาง ระยะทาง 1.950 กิโลเมตร ณ บ้านคอแล หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ซึ่งได้รับความเดือดร้อนที่ไม่ได้รับความสะดวกจากการสัญจรภายในหมู่บ้านคอแลเอง และระหว่างหมู่บ้านคอแลไปยังหมู่บ้านข้างเคียงคือ หมู่บ้านหนองบอน และหมู่บ้านเนินพัฒนา รวมถึงความไม่สะดวกในการขนส่งพืชผลทางการเกษตร ซึ่งส่งผลกระทบในทางสังคม และเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนกว่า 55 ครัวเรือน โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการด้วยความตั้งใจที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว เรามารับฟังข้อมูลการปฏิบัติงาน และความรู้สึกต่างๆของหัวหน้าชุดปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางกันนะครับ
ผมจ่าสิบเอกปัสรากรลาอุ่น เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ได้เข้ามาดำเนินการสร้างเส้นทางลาดยางกว้าง 5 เมตร ยาว1กิโล950 เส้นทางนี้ก็มีชาวบ้านอยู่ประมาณ 30 ครัวเรือนได้รับประโยชน์ แล้วก็มีสวนนอกพื้นที่ด้วยครับ ก็ประมาณสักน่าจะ100ได้มั้งเส้นทางเดิมเหมือนเส้นทางลำรองครับ ต้องมาขยายต้นยางขยายเขตออกให้ได้กว้างตามมาตรฐานของงพเราให้กำหนดมาครับ ประมาณ 6 เมตรทำฐานถางไว้ก่อน คือถางลูกรัง ปรากฏว่าได้รับคำตอบจากชาวบ้านอย่างดีครับ ว่าเราได้มาทำการสร้างเส้นทางเพื่อประโยชน์สำหรับขนของชาวสวนนะครับ ระบายของออกขายได้ดีครับตอนเราปฏิบัติงานช่างเนี่ย เขาให้เกียรติเรานะครับว่าเขามาทำเส้นทางให้เราเนี่ยคือเขาได้รับความสะดวกสบายนะครับก็ให้เกียรติคือว่าอย่างรถจะหลีกกันอะไรเนี่ยชาวบ้านจะให้เกียรติก่อนครับให้พวกเราทำงานให้สะดวกสามารถที่ว่าเขาไปง่ายมาง่ายได้ครับก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าให้ความร่วมมืออย่างเราขอร้องว่าขอขยายพื้นที่ตรงนี้ได้ไหมขอวางของตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมอะไรชาวบ้านก็ให้ความตอบรับอย่างดีครับก็น่าจะกลางเดือนพฤษภาครับน่าจะแล้วเสร็จ 100% เพราะมันจะต้องมีเสาโค้งและเส้นจราจรครับน่าจะแล้วเสร็จภายในกลางเดือนพฤษภาครับที่กำหนดไว้ 100% ครับขอบคุณมากครับ
และเรามารับฟังข้อมูลและความรู้สึกจากทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนาลีแก้วอ่อน อยู่บ้านเลขที่ 74/19 หมู่ 4 ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด อยู่มาตั้งแต่เล็กๆ ตอนนี้ก็อายุ 50 ปี รู้สึกภูมิใจที่เจ้าหน้าที่นพค14 ตราดได้มาทำถนนลาดยางให้เราในวันนี้รู้สึกชาวบ้านและพวกเราทุกคนมีความภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ขอมา 50 ปีแล้วค่ะเพิ่งได้ เยี่ยมจริงๆค่ะ ภูมิใจขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในชุมชนของเรา ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ยากจน เป็นมีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในชุมชนของเรา การทำสวนแล้วก็กรีดยางเป็นอาชีพหลักๆค่ะ
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา